Rimba Raid เส้นทางในฝันของนักขี่หลายคนครับ เส้นทางที่หลายคนพูดว่า โหดมันและสวยที่สุด เพราะมันคือการขี่ผ่านป่าดิบชื้นของมาเลเซีย เส้นทางที่เป็นธรรมชาติจริง ๆ และไม่มีใครรู้ครับว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง บนเส้นทางตลอด 250 กิโลเมตรครับ เต็มไปด้วยความท้าทาย ความเสี่ยง และสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ และสถิติในปี 2022 มีนักแข่งเพียงแค่ 40%เท่านั้นที่จบการแข่งขัน และที่นี่ไม่ใช่สนามแข่ง แต่มันคือบททดสอบของคนและรถ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้Talaria Thailand เราอยากมาลองทดสอบรถไฟฟ้า เพื่อทดสอบความทนและสมรรถนะของรถ กับคำถามที่หลายคนสงสัยว่ารถไฟฟ้าจะไปได้จริงหรอ เราเตรียมแผนมาอย่างหนักครับ เตรียมรับความท้าทาย แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์กับเราก็คือ แผนที่เตรียมมาต้องเปลี่ยนกระทันหัน และสิ่งที่คาดเดาไม่ได้อีกมากมายครับ ใช่ครับ และบทสรุปของวิดีโอนี้ก็คือ เราทำไม่สำเร็จ แต่การไม่สำเร็จครับยังมีเรื่องราวและความพยายามอีกมากมายอยู่ในวิดีโอนี้ครับ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องการแข่งขัน 250 กิโล ผมอยากจะเล่าให้ฟังก่อนครับว่าเราไม่ได้มาแข่งงาน Rimba Raid เพื่อระยะทางไกลเท่านั้นครับ แต่ปีนี้ผู้จัดเปิดคลาสใหม่ที่น่าสนใจมากๆก็คือคลาส F สำหรับรถ e-bike เป็นคลาสสำหรับการแข่งขันรถจักรยานไฟฟ้าโดยเฉพาะครับ โดยเขาเล็งเห็นว่ารถไฟฟ้ากำลังจะเป็นอนาคตของวงการ Enduro โดยคลาส F จะทำการแข่งขันในวันเสาร์ก่อนวันแข่งหลักครับ รูปแบบการแข่งขันคือแข่งเป็นรอบครับ ระยะทางรวมประมาณ 10 กิโลเมตรเท่านั้น โดยรถที่ผมเอามาแข่งในครั้งนี้ครับ เป็นรุ่น Talaria MX4 รถไฟฟ้าสายลุยที่มาพร้อมกับมอเตอร์กำลังขับ 4,000 วัตต์ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าแรงพอตัวสำหรับสายลุยครับ และข้อดีของ MX4 ครับที่ผมชอบมากๆ คือ นอกจากจะให้กำลังขับที่ดีมากๆแล้ว ยังออกแบบมาเพื่อสำหรับการเปลี่ยนแบตที่ง่ายด้วย ซึ่งตรงนี้แหละครับสำคัญมากๆ เพราะการแข่งขัน Rimba Raid ระยะไกลผมต้องวางแผนการเปลี่ยนแบตตามจุดต่างๆ ที่ผู้จัดจัดเอาไว้ โดยวันแรกของตารางงานครับเราจะสามารถวิ่งทดสอบรถได้ แต่ไม่ใช่ทั้งเส้นทางนะฮะ จะได้วิ่งสั้นๆ เพื่อเป็นการ warm up สำหรับนักแข่งที่เพิ่งเดินทางมาถึง วันศุกร์ครับในตารางการแข่งขันจะเป็น Prologue แต่ในคลาส F ครับไม่มีการแข่งขัน Prologue วันนี้เลยเป็นการตรวจสภาพรถและสุขภาพนักแข่ง ที่แรกกำลังจะไปเที่ยวครับต้องมาตรวจสุขภาพก่อน <coughs> ตรวจสภาพรถเรียบร้อยครับวันนี้ และตอนเย็นครับเราจะมีการประชุมนักแข่งกันทุกวัน เช้าวันเสาร์ครับวันนี้ทำการแข่งขันในคลาส F โดยผู้จัดครับมีการเปลี่ยนแผนอยู่ตลอดเวลา ทีแรกครับจะให้วิ่งในเส้นทาง Prologue ระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร 4 รอบ แต่พอมาถึงหน้างานครับเขาเปลี่ยนเป็นวิ่งรอบใหญ่ 8 กิโล 1 รอบ และรอบเล็กในเส้นทาง Prologue อีก 1 รอบ รวมระยะทางประมาณ 12 กิโลเมตรครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้ฮะเป็นปีแรกจึงทำให้คลาสรถไฟฟ้าเปิดให้แข่งแบบ open ไม่จำกัดขนาดของมอเตอร์ และใช่ฮะรถ MX4 ของเราขนาดมอเตอร์เล็กที่สุดแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะการแข่งขันครั้งนี้ผมเอาความสนุกเป็นที่ตั้ง พร้อมครับจากนักแข่งทั้งหมด 8 คน และทุกคนหวังจะเป็นที่ 1 กับการแข่งขันรถไฟฟ้าครั้งแรก จังหวะขึ้นมาเป็นที่ 2 ครับ รถเกิดดับเพราะการกระแทกโค้งทำให้เซ็นเซอร์ป้องกันการล้มทำงาน อันดับจึงตกไปอยู่ที่ 5 และต้องทำการไล่ล่าใหม่อีกรอบ คนที่ขี่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้ครับคือกาบิดนักแข่งมอเตอร์คอร์สระดับตำนานของมาเลเซียที่ใครหลายคนในวงการก็ต้องรู้จักครับ แต่ใครจะรู้ครับว่าในปี 2021 กาบิดถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งโพรงจมูกระยะที่ 4 ครับ และต้องหยุดทุกอย่างครับเพื่อเข้ารับการรักษา จนในปี 2023 ครับเขาสามารถกลับมาสู่ชีวิตปกติได้อีกครั้ง และตอนนี้ครับเขากลับมาขี่ แต่ไม่ใช่สายมอเตอร์คอร์สเหมือนเมื่อก่อน แต่เป็นรถไฟฟ้าครับ และเข้าร่วมสนุกในรุ่น e-bike และยังคงแรงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
Sorry.
Seterusnya 701.
นี่ไม่ใช่การไล่แซงรถไฟฟ้านะครับ แต่หลังจากคลาส F ปล่อยตัว ก็มีการปล่อยตัวในคลาส E ต่อเลย เป็นการขี่แบบ fun ride ครับ
Di barisan dengan naungan nombor 703. Mangsa 701 daripada baik
Congratulations.
Thank you.
You want to? Okay.
Wow.
Wah.
การแข่งขันจบเป็นที่เรียบร้อยครับ และผมได้อันดับที่ 2
Congratulations.
Congrats, bro.
Yep. So fun.
You also very fast.
Yeah, thank you.
มาพูดถึงการเตรียมตัวเพื่อเอารถไฟฟ้าไปขี่ในระยะ 250 กิโลเมตรกันดีกว่าครับ โดยเราได้สิทธิ์เพื่อขี่ในกรณีพิเศษครับ ถือว่าเป็น mission ที่ดีสำหรับผู้จัดและทางเรา โดยเรามีแบตทั้งหมด 6 ก้อน และจะจอดเปลี่ยนทั้งหมด 5 ครั้ง แบตที่เรามีครับจะเป็นแบตตรงรุ่น 3 ก้อน และแบตไม่ตรงรุ่น 3 ก้อน แบตตรงรุ่นครับจะวิ่งได้ระยะประมาณ 60-70 กิโลเมตรในเส้นทางป่าที่ไม่ขึ้นเขาหนักมาก และแบตไม่ตรงรุ่นจะวิ่งได้ระยะประมาณ 40-50 กิโลเมตรครับ โดยที่แรกผู้จัดแจ้งตำแหน่งการเปลี่ยนแบตตามจุดต่างๆ เริ่มต้นด้วยกิโลเมตรที่ 38 81 133 168 และ 199 9 และแต่ละความห่างครับกำลังพอดีกับแบตที่เรามีครับ จุดแรกห่าง 38 กิโลเมตร ดูจากเส้นทางแล้วน่าจะเป็นเขา ผมวางแผนไว้ว่าจะเอาแบตตรงรุ่นขึ้นมาก่อน จุดที่ 2 ห่าง 43 กิโลเมตร ใช้แบตไม่ตรงรุ่น จุดที่ 3 ห่าง 52 กิโลเมตร ใช้แบตตรงรุ่น จุดที่ 4 ห่าง 35 กิโลเมตร ใช้แบตไม่ตรงรุ่น จุดที่ 5 ห่าง 31 กิโลเมตร ใช้แบตไม่ตรงรุ่น และขี่จากจุดที่ 5 จนไปถึงเส้นชัยระยะ 46 กิโลเมตร ใช้แบตตรงรุ่นครับ พอกางออกมาแบบนี้มันกำลังพอดีมากๆเลยใช่ไหมครับ ระยะกับแบตที่เรามี ผมเลยทำบัญญัติยางและวางแผนเอาไว้ว่าการขี่ในแต่ละกิโลแบตควรกินอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ มันเลยทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจมากครับว่าจะขี่จบแน่ๆ แต่แผนก็ดันมาเปลี่ยนเอาหน้างานครับ ผู้จัดยืดและหดจุดเปลี่ยนแบตเป็น จุดแรก 38 กิโลเมตร จุดที่ 2 63 จุดที่ 3 94 จุดที่ 4 145 และจุดที่ 5 196 จุดที่หดเข้ามาครับดันเป็นปัญหาให้ 3 จุดสุดท้ายที่ห่างกันแต่ละจุดถึง 50 กิโลเมตร ผมเลยจำเป็นต้องเอาแบตตรงรุ่นทั้ง 3 ก้อน เอาไว้ปิดท้ายทั้งหมด และเอาแบตไม่ตรงรุ่นขึ้นมาขี่ก่อน ผมเริ่มใจไม่ดีครับ แต่พอมาถึงจุดนี้แล้ววนกลับไม่ได้ทำได้แค่ลุยต่อไป ข้อผิดพลาดต่อมาครับคือผมลืมคิดระยะ free run จากรีสอร์ทจนไปถึงจุดปล่อยตัวเนี่ยห่างกัน 8 กิโลเมตร มันทำให้ระยะเปลี่ยนแบตแรกของผมอยู่ที่ 46 กิโลเมตรโดยอัตโนมัติกับแบตที่ไม่ตรงรุ่น ผมพยายามขี่ให้ช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ แต่ก็ใช้แบตไปถึง 10% ทำให้ถึงจุดปล่อยตัวผมเหลือแบต 90% กับระยะ 38 กิโลเมตร ที่ไม่รู้ว่าเส้นทางจะเป็นยังไง
Okay, that's good. All the best to you.
ทุกคนเข้ามาทักทายและสอบถามครับ หลายคนตื่นเต้นมากกับสิ่งที่ผมทำ ทุกคนได้แต่เอาใจช่วยครับ ให้ออกเดิน ทาง
Test Rimba Raid with the electric bike.
ไปถึง เส้นชัย ผมออกตัวเป็นคันสุดท้ายครับ เพราะว่าเป็นกรณีพิเศษ ค่อยๆขี่ออกไปครับ ไปด้วยความเร็วเรื่อยๆในโหมด Eco และเส้นทางในช่วงแรกก็สบายๆครับ ยังไม่มีจุดไหนที่ยากมาก ในช่วงจุดดันเนินครับ ผมยังประคองความเร็วให้ไปช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อประหยัดพลังงานให้ได้มากที่สุด แต่ช่วงขาลงครับบอกได้คำเดียวว่าปล่อยสุดตัวโชคดีครับที่เส้นทางในช่วงแรกยังคงเป็นแบบที่ประเมินเอาไว้ จนผ่านไปถึงกิโลที่ 10 ครับ ก็เลี้ยวซ้ายขึ้น <coughs> เขา อัตราการกินแบตของผมจะต้องอยู่ที่ 4.2 กิโลเมตรต่อ 10% ครับ ผมถึงจะขี่จบได้ แต่ในช่วงที่ผ่านมาเส้นทางที่ยังไม่ขึ้นเขามาก อัตราการกินแบตของผมอยู่ที่ 4.5 กิโลเมตรต่อ 10% พอเริ่มดันเขาครับ ถึงจะใช้ความเร็วที่ช้าขนาดไหน แต่อัตราการกินแบตของผมก็ขยับไปที่ 3 กิโลเมตรต่อ 10% ใช่ครับ พอเป็นแบตที่ไม่ตรงรุ่น อัตราการกินแบตบนเส้นทางเขาก็ยิ่งเสี่ยงต่อการขี่ไม่จบ โดยผมดูจากแมปแล้วครับ ก่อนจุดเปลี่ยนแบตแรก ผมต้องขึ้นเขาถึง 3 ลูก และยอดเขาแรกสูงถึง 600 เมตร จังหวะนั้นครับผมคิดทันทีเลยว่าเราอาจจะเดินทางไปไม่ถึงจุดเปลี่ยนแบตแรก แต่จุดนั้นเราทำอะไรไม่ได้แล้วครับ อัตราการกินแบตยังคงลดลงเร็วอย่างต่อเนื่อง
41% รู้สึกว่าจะถึงยอดเขาแล้วครับ กับแบตที่เหลือ 34 เท่านั้น
บนเขาลูกแรกครับ ระยะทางเรามาได้ 18 กิโลเมตรเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราเหลือระยะทางอีก 20 กิโลเมตร กับแบตที่เหลือ 34% เท่ากับว่าทุกๆ 10% ของแบตผมจะต้องขี่ให้ได้ 6.6 กิโลเมตร มันยิ่งยากที่จะเป็นไปได้เลยครับ ถึงขาลงอัตราการกินแบตของผมจะไม่กินเลยก็ตาม แต่เราก็ยังเหลือเขาอีกตั้ง 2 ลูก
จุดแรกครับแบตไม่น่าพอ
ถึงกิโลเมตรที่ 24 ครับ แบตของผมเหลือเพียงแค่ 15% เท่านั้น ผมได้คำตอบทันทีครับว่ายังไงเราก็ไปไม่ถึง ผมพยายามคิดหลายวิธีมากๆครับว่าทำยังไงถึงจะไปได้บ้าง
ตอนนี้แบตใกล้หมดเต็มทีเหลือ 7% กับระยะทาง 10 กิโลครับ 12 โล ไม่พอแน่นอนครับ 100% แต่ก็ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้
จนกระทั่งกิโลเมตรที่ 30 ก่อนจุดเปลี่ยนแบต 8 กิโลเมตร ผมก็แบตหมดครับ ก่อนขึ้นเขาลูกที่ 3
โอ้ yes จอดแถวนี้แหละกัน
ในตอนนั้นครับทีมมาเชลผ่านมาพอดี ผมขอความช่วยเหลือให้เขาพาไปเอาแบตและกลับมาเปลี่ยน จุดนั้นเขาบอกว่าทำได้ครับ แต่พอเรามาถึงจุดเอาแบตเส้นทาง 8 กิโลเมตรที่ผ่านมาเป็นทั้งเขาชันแล้วก็ลื่นครับ มีนักแข่งติดอยู่ในเส้นทางจำนวนมากเกินไป เขาเลยแจ้งกับผมว่าเราไม่น่าจะสามารถกลับไปเอารถได้แล้ว และความหวังในการขี่ให้จบ Rimba Raid ของผมก็จบลงตรงนั้นครับ จนกระทั่งบ่าย 2ครับทีมงานเอาแบตไปเปลี่ยนและเอารถของผมกลับมาได้เขาถามผมว่าจะไปต่อไหมแต่จุด cut off อยู่ที่กิโลเมตรที่150ในตอน4โมงเย็นครับเท่ากับว่าตอนนั้นผมเหลือเวลาเพียงแค่2ชั่วโมงกับระยะทาง120กิโลเมตรไม่ต้องลองก็รู้ครับว่าเป็นไปไม่ได้ เส้นทางของผมจบลงที่กิโลเมตรที่30อย่างสมบูรณ์ผมไปไม่ถึงเส้นชัยที่คาดเอาไว้ครับและความเสียดายนี้ก็ยังอยู่กับผมตลอดจนถึงวันนี้ครับ แต่ความสนุกก็คืออย่างน้อยเราได้ลองทำมาแล้วอย่างน้อยความท้าทายนี้ก็เป็น mission ที่ผมจะต้องกลับมาล้างตาให้ได้ สุดท้ายทีม Talaria ครับเราจะมาถึงจุดจุดนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนขอบคุณร้าน Dirt Shop ครับสำหรับชุด Leatt สวยๆทั้งชุดขอบคุณโช้ค YSS ครับผมบอกได้คำเดียวว่าการแข่งขันครั้งนี้ผมขี่สบายขึ้นมากๆสำหรับใครที่ขี่รถไฟฟ้าอยู่หรือว่าสนใจโช้ค YSS เนี่ยผมว่านี่น่าจะเป็นโช้คที่ดีที่สุดในราคาที่จับต้องได้ครับขอบคุณยางวีโมโตครับที่ทำให้ผมมั่นใจในทุกโค้งมากกว่าเดิม และขอบคุณพี่ๆทีม SRC ทุกคนมากๆครับที่ดูแลผมตลอดทั้งการแข่งขันและใครที่อยากลองขี่รถไฟฟ้า Talaria เนี่ยมาลองได้ที่ร้านชาร์จปากซอยพัฒนาการ 58 กรุงเทพมหานครหรือติดตามกิจกรรมมากมายได้ที่เพจ Talaria Thailand ครับ และขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายครับ